รถอะไร
รถแมคโคร
เอาคันต่อไปให้เพื่อนๆดูด้วย อันนี้รถอะไรครับ
รถปวดเต็มหน้าไปหมดเลย
ฮะ
เต็มหน้าไปหมดเลย
หน้าเปื้อนหมดเลย
ใช่
ต่อไปครับ
ติดตรงนี้
อันนี้รถอะไร
รถไถ
โอ้เปื้อนอีกแล้วอ่ะคันต่อไปครับ อันนี้รถอะไร
รถปูน
รถปูน และต่อไปละครับ
รถบด
รถบด อันนี้รถอะไร
หน้าเต็มไปหมดเลยอีก
หน้าเปื้อนอีกแล้ว อุ้ย รถอะไรนะ
ฮะ
รถอะไร
รถดำ
รถดำ
เฮ้ย เต็มหน้าไปหมด
เปื้อนเลย
เฮ้ยเติมน้ำร้อนเติมน้ำเลย